Okay, let's go.
ครับสวัสดีค่
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
อาซีเร็วกับการเข้าดาวปีใหม่ปีนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้าง
ับ
อ๋อ
ไม่สนุกไหม
หนูชอบนั่งเรือ
อ๋อ ก่อนจะมานี่เราก็นั่งเรือมาครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นอะไรใหม่
วิ่งวิ่งล่อวิ่งล่อ
อะไรใหม่ๆมากใช่ครับสนุกดีแต่ว่ารู้สึกว่า
หัวไม่ทัน
list เพลงที่เนี่ยในปีเนี้ย มันโจ้มันมันมากคือเป็นปีที่เต้นแล้วเหงื่อเยอะที่สุด
อ๋อ
เลยเพราะว่าเป็นเอ่อของซี-นุนิวเราได้คอนเซปต์แบบ feel เพลงยุค เก้าสิบครับ
อ่า
แอบแอบมีช็อตแบบโป๊ะโซะด้วยอ่ะ
มีโซแต่ว่าเรายังต้องใส่ความโซลงไปในเพลงอยู่ถึงแม้จะเป็นเพลง เก้าสิบ นะ
ซึ่งพี่ซีถนัดแล้วเรื่องนี้
นะครับ
พี่ซีถนัดอยู่แล้ว
พี่สี่นะ
จริงๆมันเป็นเพลงรุ่นผมแล้วจริงแต่ก็รู้สึกว่า
อ่า
อืม
เวลาหนูร้องก็สนุกดีนะเพราะมันแบบว่าเวลาเต้นต่อเนื่องมันโจ้ดีมันสนุกดีอ่ะเพราะว่ารุ่นเก้าสิบยังไงแบบมันก็เป็นเพลงที่อมตะแล้วทุกคนก็รู้จักกัน
ใช่เออทุกคน
อ่า
เออ
ใช่ครับทุกคนรู้จักเพลงแบบวันนี้ที่เรามาร้องเยอะมากแล้วก็จะบอกว่าเฮียเป็นคนเลือกด้วยบางเพลงครับ
ใช่
อ๋อเหรอเรื่องเองเหรอ
เฮียเพียงคุณเลือกเองเหรอ
รักรักแท้เหนือกาลเวลาเฮียเป็นคน
ใช่
โอเคนะคะ
เลือก
ไม่ที่จริงมันมีคอนเซปต์ว่า
แน่เลย
อ่า
เกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับกาลเวลา
อ่า
แล้วก็เพลงนี้เด้งขึ้นมา
อ่า
เออรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าชายไง
อืม
แต่แต่เหมือนเฮียเขาสนิทเขาสนิทกับร่างกายมากขึ้นนะ
อะไร ได้ประบุตร
เอาพริ้วพริ้ว
ไม่
เขาไม่มาก
พริ้ว
ไม่ฮะไม่เลย ยังเหมือนเดิมฮะร่างกายผมไม่ใช่ของตัวเองครับ
อยาก อยากได้คอมเมนต์จากหนูหน่อยวันนี้เออ
น้องนิวว่าไงโชว์วันนี้
ช่วงวันนี้ของเฮีย
ดีครับจอยวันนี้แบบสนุกมากคนข้างล่างก็เต้นเราก็เต้นพี่แดนเซอร์ก็เต้นแล้วแบบว่าเหงื่อแบบเยอะมากเลย
จริง เออ เออ
แต่ว่าได้ๆคนแซวบอกสีผมเฮียเนี่ยมาทำตามกันหรือยัง
เออยังไง
อ๋อ
เอาตอนแรกเหมือน
ร้านเดียวกันหรือเปล่า
ตอนแรกสีเดียวกันเลยครับแล้วก็ผม เดี๋ยวถ้าสับไปเรื่อยก็จะเป็นสีเดียวกันเลย
ยังเป็นสีเทาอยู่ตอนนี้
ขาว
ปีนี้อยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันเลยอ่ะสิ้นปีเป็นไงบ้างเอ่ย
ๆใช่
ฟินไหม
ก็อยู่กันมาทุกปี
ก็ปีใช่
อะไรนะฮะ
ที่ปีนี้ทั้งวันทำงานอยู่ทั้งวันเลยจนถึงเขาดาวน์ปีปี
เออ ลง
จริง
ปีปีหนึ่งที่สี่กับนี่ต้องเขาดาวน์ด้วยกัน
ลงลงเรือสู้ชีวิตกันเออปีนี้
ทำไมเราไม่ไปอยู่บ้านด้วยกันสองคนล่ะหนู
เอาทำงาน
อ๋อ ทำงานหาเงินนะครับผม
โอ้โห
จ่ายค่าบ้าน
โอ้โห นี่ทำมาหลายปีแล้วนะหาค่าบ้านเนี่ย
บ้านแพง
ยังหาอยู่ครับ
เคยหาอยู่สปอนเซอร์เขาได้
ในรอบปีที่ผ่านมาสีนี่เนี่ยเป็นไงบ้างสำหรับปีนี้เราสอง คน
recap recap
โอ้ recap เหรอสำหรับผมนะเป็นปีที่แบบได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยคือตั้งแต่ต้นปีก็ มีอะไรอ่ะปีทั้งคือคือปีนี้เรามีทั้งเพลงมีทั้งซีรีส์ข้ามฟ้าเคียง
ซีรีส์เออ
อ๋อ
เธอของผมมันมีหนังด้วยแล้วเราก็
เดบิวต์เกาหลีด้วย
มีอ่ามีไปแบบทำเพลงที่เกาหลีมี คอนเสิร์ตคู่ซี-นุนิวครับแล้วก็
ไปเป็น guest กับพี่ๆหลายงานเลยคอนเสิร์ต
ใช่ไปเป็น guest ให้พี่ๆศิลปินท่านอื่นเยอะมากด้วยปีนี้ครับก็ อยากขอบคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามาหานุนิวแล้วก็หาซี-นุนิวละกันครับที่เข้ามาหาพวกเราในปีนี้นะครับปีหน้าก็ยัง เปิดรับทุกๆโอกาสอยู่ครับเพราะว่าอยากทำงานไปเรื่อย
พี่พี่ดูนิวซับก่อนซับก่อนสองวิ
อ่าระหว่าง
แล้วเรา
อันซับ
อ่า
ๆไม่เป็นไรเฮียพูดเฮียพูด
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ อ๋อแล้วคนโสดจะอยู่ยังไงอ่ะ
เหมือนซับกันอะไม่เคยซับเหมือให้กันล่ะ
พูดเลย
อ๋อ
อะไรนะอ๋อ
พูดเลย
ครับผมพูดเลยก็
อ่ะ นี่นี่แถวออกสี่บ้างมีบ้าง
recap recap ปีนี้ผมก็ หลายอย่างเหมือนกันแต่เราไม่ได้ถนัดร้องเพลงเท่าไหร่เราก็แบบว่าร้องปากไฟก็มีในที่ผมมีซีรีส์ครับผมแล้วก็มีซิงเกิลของตัวเองและปีนี้ที่รู้สึกว่าได้โฟกัสมากขึ้นก็คือทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยก็เดี๋ยวจะร้องปีหน้าก็ฝากด้วยซูเปอร์ซันครับผม
อ๋อ
อ่า
แล้วข่าวดีเมื่อไหร่จะมีอะคะ
พี่แจ๊คเขาแซวว่าข่าวดีเมื่อไหร่จะมี
ปกติเวลาสัมภาษณ์ดาราเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีอะ
ข่าวลือ
ข่าวดีข่าวดีก็มีครับ
ผมมีข่าวดีด้วยเหมือนกัน
อย่างเช่น
อ่าอยากได้
ข่าวดีคือ เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านแล้ว
อ้าวเหรอ
เอาบ้านเสร็จแล้วเหรอพี่นิว
ตก
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ตกแต่งมาปีกว่า
ใช
กี่ปีแล้วนะ
่จะ
บ้านบ้านจะเหรอ
อ๋อจะ ทำมาปีกว่าๆครับปีเดียวปีกว่าๆจะย้ายแล้ว
อ๋อ
หรือว่าจะ
ครับ
เลิกย้ายบ้านในปีใหม่เลยไหมฉลองปีใหม่ย้ายบ้านเลย
จริงๆไม่มีเลิกครับคือที่ผ่านมาคือแค่รอให้บ้านเสร็จแล้วก็เข้าเลยแต่คิดว่าเดือนหน้า
อ่า อ่า
มกราก็ย้ายแล้วครับ
อ่า ยังขาดอะไรบ้างที่บ้าน
ยังขาดเลย
บอกบอกเลยบอกเลย
ยังขาดเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหนูได้นะครับผม
เฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วตอนนี้ขาดขาดคนทำความสะอาดบ้าน
เขาอีก
โอ้
หนูไม่คิดว่าจะเอาตัวเองไปทำความสะอาดบ้านบ้าง
ขาดคนสวน
อ่า
ขาดคนเลี้ยงแมว
อ่าอ่า
ขาดคนอาบน้ำแมว
อ่า
ขาด
แล้วคนอาบน้ำไหม
อะไรอีกอะ
ขาดคนอาบน้ำให้
ไม่ต้องอาบก็ได้แต่แมวต้องอาบ
อ๋อซึ่งแน่นอนพี่สี่ทำให้ได้หมด
จริงๆผมชอบนะเคยทำสวนกับพ่อด้วยผมเป็นคนรักความสะอาดอยู่แล้วกวาดถูล้างจานแต่ไม่ค่อยขัดห้องน้ำได้แต่ไม่ค่อยขัด ได้
อ๋อแล้วรับสมัคร
แต่ก็ถ้าให้ขัดได้ก็ได้
รับสมัครไหมคะ
เดือนละเจ็ดหมื่นถูกไหมนะ
ตำแหน่งตำแหน่งที่ที่ที่ ที่บอกเมื่อกี้ที่ดีได้สักตำแหน่งไหม
ผมได้สักตำแหน่งไหม ผมได้สักตำแหน่งไหมครับ
ถ้าเดือนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลิกทำงานแล้วไปเป็นพ่อบ้านให้เลย
ถ้าเดือนละเจ็ดหมื่น
แล้วหนูก็ทำงานหาเงินมาเลี้ยงเฮีย
ถ้าเดือนละเจ็ดหมื่นเรียนไปสมัครที่อื่นเถอะ มันจะไม่มี
เดี๋ยวนะ
เจ็ดมือเนี่ย
มันจะไม่มี
คือคือคือปีจะปี
ผมก็ไม่ ผมก็มีข่าวดีมาบอก
อ๋อยังไงอะพี่
อะไรอ่ะ
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
อยากลองพูดบ้างเฉย
อ๋อ
อ่า
ๆจริงๆมีมีข่าวดีบอกฮะ
หรือว่าสัตว์แน่เลย
ผมก็ซื้อบ้านแล้วเหมือนกันนะผม
อยาก
อ๋อ
อะไรนะคะ
บ้าน
ซื้อบ้านแล้ว
เอก็ซื้อบ้าน
หลังจาก ที่บอกว่า ย้อนไปตอนนู่น บอกว่าย้ายที่แต่มันแพงแล้วเราไม่ได้ทำออฟฟิศแล้วเลยก็เลยไปซื้อบ้านดีกว่าก็ซื้อบ้านแล้ว
บ้าน
รอบ้านเสร็จเหมือนกัน
อยู่กี่ปีคะตั้งเป้าไว้กี่ปี
เขาน่าจะย้ายอยู่ปีหน้าฮะเพราะว่าเพราะว่าก็ขึ้นบ้านมาแล้วแต่เหลือตกแต่งยังไม่ได้ออกแบบ
ก็ก็เวลาไล่เลี่ยกันเลย
แต่เฮียถ้าเริ่มทำน่าจะทำน่าจะทำอีกนานแหละครับบ้านมันทำนานอ่ะ
ไม่แต่คิดแล้วว่า มีตังค์ซื้อบ้านแต่ไม่มีตังค์ตกแต่งบ้าน
ก็นี่ไงทำงานหาเงิน ขอแม่ก็ได้ขอแม่
อ่า
ขอ
ยังไงล่ะยังไงแม่ก็ขอแม่เลยแม่ยังไง
งาน งานคู่งานเอ่ยอ่ะขอแม่เลยขอแม่เลยเราต้องทำบ้านอีกปีหน้า
อ่า
ขอขอตังค์แม่เร็ว
แม่แม่
แม่แม่เฮีย
แม่
ไม่ขอตังค์แต่ขอเป็น ตอนบ้านเสร็จเป็นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ต้นไม้เตียงฟูกตู้ทีวีได้หมดเลย ไม่ต้องขนมาให้ส่งที่ออฟฟิศได้ครับ
เปิดทางมาก
หยอกเล่นหยอกเล่นพูดเล่นฮะเก็บตังค์ไว้ซื้อของตัวเองได้ครับผมเกรงใจครับ
อ่าแต่ อ่าแต่คู่เราปีนี้ก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมเนาะ
อะไรนะครับ
แม่ก็
มันยังทำจะจับมือทำงานกันต่อไปสำหรับซี
เออ
ใช่ครับก็อยู่ไปเรื่อยๆแหละครับ
นิว
เพราะว่า โซนๆก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นซีนุนิวก็ยังต้องอยู่ครับ
เอาแบบแนวทาง
จะอยู่ไปจนกว่าโซนๆจะหายไปหมด
เพราะจะมีวันนั้น ไม่อยากมีครับผมเพราะอยู่กันไปให้นานที่สุด ถ้าซอนโซนหายผมก็เป็นซอนโซนหนึ่งคนนั้น
พอโซนหายเราก็หายครับ
<laughs>
แอบถามค่ะรูปริมสระที่เธอลงหมดหรือยัง
หมดแล้ว
แต่ตอนแรกหนูบอกไม่อยากลงอยู่ดีอะไปของก็สวยดี
ไม่ก็ แม่เขาทวง
อ่า
แม่เขาทวงหนูทุกไลฟ์เลยทวงทุกที่เลยไปอีเวนต์ก็ทวงถูถือ iPad
คอมเมนต์มีแต่รูปริมสระ
ริมสระ
ก็หนูไปบอกว่าหนูจะลงตอนสิ้นปี
ใช่ก็นี่ไงสิ้นปีจัดให้เลยวันที่สามสิบ
ตามสัญญา
ตอนแรกกะจะลงสามสองธันวา
อ่า
ไม่ไอ้รูปริมสระไม่เท่าไหร่หรอก
อ่ะด้วย
อุ้ยพี่เซมีอะไรอีกคะ
มีมีรูปมีรูป
ด้วย
secret เหรอพี่ตี
อ่ามีซุปเปอร์
มีรูป secret ที่เห็นเหรอ
secret เหรอคะ
ที่ลงไปแล้วแต่นอกจากรูปริมสระมันมีรูปอื่นอีกไง
อ่า
ที่มันขาวดำขาวดำเนี่ย
รูปหน้ากระจก
อ่า
เออ
เราจะได้ดูไหมคะจะได้ดูไหม
อ๋อลงไปแล้วค่ะ
ลงครบหมดแล้ว
ลงไปแล้ว
ลงครบหมดแล้ว
แล้วเขาเพิ่งมาเปิดให้ดูวันนี้ว่า เฮ้ยไม่อยากลงเต็มตัวมันโป๊ไปก็ลงแค่นี้ก็โป๊เหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
ก็ขาวดำก็โอเค
จริงๆว่าถ่ายอ่ะให้เฮียดูแล้วตั้งแต่วันนั้นเลยว่าถ่ายแบบนี้ไปนะแต่เก็บมาครึ่งปีแล้วครับเพิ่งได้ลง
โอ้โหครึ่งปีเก็บไปครึ่งปี
รูปรูปริมสระเก็บมาครึ่งปี
เออจริงๆจริงๆยังมีอีกหลายรูปนะฮะทิป ซึ่งสวยๆทั้งนั้นเลยรอดูเลยครับผมมา จ้างเฮียแต่งรูปก็ได้แต่งให้ฟรีๆเอาไปลงเอามาลง account เฮียก็ได้มารูปมา
ได้เดี๋ยวส่งขาวดำมานะเดี๋ยวหน้ากระจกไปให้ลง
อ่า
เอาสีเอาสีไม่เอาเอาสีเอาสีไม่เอาขาวดำ
ส่งแบบเต็มเดี๋ยวส่งแบบเต็มตัวให้ด้วย
เอาสีไม่เอาขาวดำ
มีแบบสีมีแบบเต็มตัวด้วย
มีวิดีโอไหม
ไม่มีถ่ายไปแค่รูป
อวยพรปีใหม่เลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วไปไปไหนอ่ะซีนุนิว
มีความสุขมากๆอีกแป๊บเดียวจะปีใหม่ละประเทศไทยเรา
ก็ให้หนูมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่หนูมีงานเยอะๆแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกอย่างที่หนูใฝ่ฝัน แล้วก็ขอให้อยู่บ้านร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็เดี๋ยวก็คอยเป็นร่มโพล่มไทรให้
อันนี้
อ๋อทุกคนครับ อ่า
เอ๊ะ
เอ่อมีความสุขมากนะครับทุกคนก็ปีใหม่แล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปจากร่างกายเราอย่างถาวรนะครับผมแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากๆแล้วก็ใครที่ทำงานอะไรธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุขไปตลอดปีครับ
สาธุ ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
เฮียมันมากับผมเลย
ไม่แล้วกันละอ้าปาก นี่เลย
อะไรอ่ะ โอเคขอบคุณ
ไอ้ที่เดี๋ยวเอาเฮียไม่ได้มาพอ
ตกใจหมดเลย
ไม่เมื่อกี้หนูกำลังจะแบบว่า
อ่ะเออพ่อก็เดี๋ยวก่อน
อ้าปุ๊บมันปุ้งเลย
มาอีกไหมอ่ะ
เกิดแต่กับหนู
อ่ะดูไอ้บอลดูไอ้บอล
จะบอกว่า โอ้ขอให้ก็ Happy New Year ทุกคนนะคะขอให้ปีหน้าสองศูนย์สองหกเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็ขอให้คิดหวังอะไรก็สำเร็จขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ที่สำคัญก็ ขอให้มีซีนุนิวอยู่ในใจไปทั้งปีเลยนะคะไปยันปีสองศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามศูนย์เลย
อ่า
ครับ
Happy New Year ครั
Happy New Year ครับผม
บ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่คร
新年快乐
สวัสดีปีใหม่คร
ับ
สวัสดีปีใหัม่ครับ
บ ไปเที่ยวเดินทางปลอดภัยนะ
โอเคอ่ะที่เตอร์ถ่ายรูปกันทุกคน
สวัสดีปีใหม่พี่พี่สื่อเดี๋ยวถ้าเดือนมกรา
อืม
เฮียยังมีอะไร
เดี๋ยวผมจะยกกระสอบมาให้ร้อยตัวที่สัญญา
เออจะจัดสัญญาได้อยู่นะเฮียเสื้อเฮียเนี่ย
อะไรอ่ะซุปเปอร์
รอนะ
แต่แต่
ซันเหรอ
อะไรก็
คือผมไม่ได้รู้ไซส์ทุกคน
เออ
ผมจะค้ามาให้ร้อยตัวแล้วเอามาวางให้พี่ๆก็ ลองลองอย่าทะเลาะกันเลิกเลิกเลิก
นัดวันก่อน
ทะเลาะเลยเหรอ
นัดวันก่อน
คือต้องแย่งกันเลย
อย่าทะเลาะกันเลือก ใส่ไซส์สลับสลับกันได้นะครับฝากด้วย
ก็เดือนมกรานะจอยจอยจำไว้นะ
เดี๋ยวผมเป็นพยานให้ครับ
อ่าหนูเป็นพยานให้
ว่าเฮียจะเอามาแจก
จำได้เราพูดไปแล้ว
ซึ่งแน่นอนวันเด็กได้ทุกคน
เออ โอ้ย
วันเด็ก
เดี๋ยวมันของมันวันเด็กเฮีย
เราจะมีงานวันเด็ก ต้องเป็นเด็กไหมฮะ
ไม่ต้อง ความเป็นเด็กในใจ
พี่เขาก็ยังเด็กอยู่
ใช่ทุกคนเหมือนอายุสิบแปดครับผมตอนนี้
อ่ะ insert insert
อ่ะโอเคจะถ่ายรูปค่ะ
อ่ะสองคนค่ะพี่ซีนุนิวตรงกลางหน่อย
ผมว่า
ตรงกลางค่ะ
ค่ะ
บอกไปยังไงเดี๋ยวเมื่อกี้
อ๋อจะเป็นลม
มีเหรอ หนึ่งสอง ไม่ได้
ครับ
นี่ไง
บาย อ้าว อ้าว ไปแล้ว อ่ะเต้นก่อน ป่ะ ครับ Happy New Year ครับ
พี่นิวเยียร์ได้ครับพี่นิวเยียร์ได้ครับเดี๋ยวอยู่เขาดาวด้วยกัน